โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยลูกซองม่วงสามารถรับได้ ฟรีๆจริงหรือเปล่านะครับเห็นน้องทักถามถามพี่มาเยอะเลยพี่ก็เลยอ่ะโอเคมาทำคลิปให้เลยละกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีลูกซองม่วงจริงหรือเปล่านะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่พาพิสูจน์กันเลยนะนะครับผมว่าจะรับจริงหรือเปล่าเนาะก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพี่กันด้วยละกันนะครับสำหรับ น้องๆหลายคนที่ถามมานะครับว่า patch หน้าอัปเดตวันไหนนะครับมาดูที่ตู้โกครับผมอ่าตู้โกหมดตอนไหนวันนั้นแหละครับก็คือจะอัปเดต patch นะครับก็เหลืออีกเจ็ดชั่วโมงอีกแป๊บเดียวน่าจะวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ประมาณ สี่ห้า โมงนะครับก็จะเริ่มอัพ patch แล้วนะครับแล้วก็รี rank สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับ rank สี่ วี สี่ จะรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่เห็นปะ เวลาอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้าคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับจะรี rank แล้วนะครับใครอยู่ rank อะไรนะครับคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสำหรับนะครับผม rank โหมด สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคนะครับส่วน rank ใหญ่รีตอนไหนนะครับ rank ใหญ่ก็คือจะรีวันที่สิบสี่เดือนหน้าเลยอีกนานเลยทีเดียวนะครับยังมีเวลาเก็บ rank ยังมีเวลาเก็บ rank แต่ว่า สี่ วี สี่ ก็คือจะหมดคืนนี้นะครับถึงพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเก็บ rank กันด้วยนะครับใครอยู่กี่ดาวอยู่ rank อะไรนะคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันเนาะทีนี้เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมสายฟรีมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะเดี๋ยวขออัปเดตในส่วนกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาหลังอัปเดต patch นะครับก็คือจะเป็นโหมด rank นะครับโหมด rank ใหม่นะครับเอ้ยไม่ใช่ด่านใหม่ในโหมด สี่ วี สี่ rank สี่ วี สี่ นะครับก็จะเป็น ด่านเนทูล่านะครับผมเนทูล่าที่จะอัปเดตเข้ามาในส่วนในส่วน rank สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับเริ่มวันที่วันยี่สิบสองเลยนะครับผมเนาะส่วนวันที่ยี่สิบสามก็จะเป็นมินิเกมเปรับของรางวัลก็จะมีแบบ กิจกรรมเพื่อจะรับล่มนั่นเองนะครับส่วนวันที่สามอีกกิจกรรมนึงก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับป่วนยกกำลังสองนะครับก็จะมีชุดฟรีนะครับมีอันนี้กล่องศพปะหรือรูปปั้นไม่แน่ใจนะครับผมนะชุดก็ได้ทั้งเซตเลยมีทั้ง หัวนะครับมีทั้งเสื้อกางเกงรองเท้านะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เป็นภารกิจสะสมเล่นเวลาเวลาเล่น <laughs> ก็จะมีรูปโปรไฟล์ของตัวละครนะครับทัศยะนั่นเองนะครับนี่นะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดภารกิจของทัศยะนะครับผมก็จะมี skin รถฟรีๆถาวรนะครับผมมีอะไรแผ่นเสียงอันนี้น่าจะเป็นตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งเดือนตุลานะครับผม skin คู่หูพร้อมบูกระจายนะครับโอ้โหหน้าทำไมแบบนั้นน่ะ หน้าไม่แบบนั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายวันที่แปดตุลานะครับเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับไปเลยฟรีๆมีไม้เบสบอลมี airboard นะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครถาวรด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนของฟรีนะครับกิจกรรมนะครับ rank สี่ วี สี่ Nextera รับไอเทมก็คือเล่นครบห้าเกมรับไปเลยนะครับตั๋ว อี โว หนึ่งใบตั๋วโกหนึ่งใบนะครับแล้วก็อาหารคู่หูอีกหนึ่งอันฟรีๆเลยนะครับผมเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดครับน่าจะหลังอัพ patch นะครับผมน่าจะหลังอัพ patch มานั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมอื่นๆมีอะไรบ้างนะพี่ขออัปเดตให้ละกันเนาะเออพี่ลืมอัปเดตอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับ patch หน้ามี skin ปืนอะไร nerf ลงแล้วก็ปรับขึ้นบ้างนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะครับนี่ banner หลุดมาจาก ต่างชาตินะครับพี่ก็ทำรีวิวลงใน TikTok แล้วนะครับใครอยากดูรีวิวใน TikTok หรือว่าตามมาจาก TikTok เนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเริ่ม skin อ่าปืนที่โดน nerf กันก่อนนะครับ skin ปืนแรกก็จะเป็นเอ้ยไม่ใช่ skin ปืน ปืนแรกก็จะเป็น วี เอส เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นอัพสองอัพสามนะครับนี่นะครับผมอ่าแล้วก็ อ่า วี เอส พี่ลืมบอก วี เอส ลบอะไรนะครับ วี เอส ก็คือลบอัตราการยิงนะครับผมนี่ลบอัตราการยิงนะนะครับ nerf ลงเนาะแล้วก็ลูกซองควงลูกซองควง nerf อะไรก็คือลดนะครับความเร็ว reload ลงนั่นเองนะครับโอ้ แต่ว่า patch หน้าเนี่ยสามารถใส่ของแต่งได้นะพวกด้ามจับอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็พวกอ่าอีก skin ปืนนึงไม่ใช่ skin ปืนโอ้โหทำไมชอบพูด skin วะ <laughs> มันติดปากนะครับอีกปืนนึงก็จะเป็นแม็กเจ็ดนะครับแล้วก็สเปซนะครับก็คือจะถอดอุปกรณ์เสริมออกนะไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะถอดอันไหนนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับทีนี้เรามาฟัง skin ปืนไอ้ปืนที่อัพขึ้นบ้างนะครับก็จะมีนะครับอันแรกเลยนะครับนี่นะพัดมานะครับพัดมาอัพอะไรขึ้นนะพัดมาก็คือนะครับผมบวกอัตราการยิงขึ้นนะครับแล้วก็ฟาลาเฟลนะครับก็คือบวกอัตรายิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็คือบวก damage นะครับบวก damage ก็คือ อ่าบวกความเสียหายนั่นเองเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็นฟาร์มัส นะครับฟาร์มัสสองขีดสามขีดนะครับก็คือเพิ่มการเจาะเกราะเข้ามาโอ้โหจะโกงไปไหนวะเนี่ยโอ้ย เจาะเกราะโคตรจะโกงเลยนะครับผม skin ปืนเนี่ยแล้วมันแรงด้วยไงโอ้โหพี่ใช้เล่นโหมด สี่ วี สี่ บ่อยฟาร์มัสอะบอกเลยว่าโคตรแรงแบบไวเลนโคบอะไรเงี้ยแรงจัดๆนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ patch หน้าที่อัปเดตเข้ามาในส่วน skin ปืนไอ้ปืนที่จะอัพขึ้นแล้วก็ nerf ลงนั่นเองครับทีนี้มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับลูกซองม่วงอยู่ในเซิร์ฟไหนรับฟรียังไงจริงหรือเปล่ามาพี่ก็ไปหาข้อมูลมาละจะอยู่ทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับหลายคนก็เล่นอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์เนาะก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลย นะครับก็จะมี ลูกซองม่วงนะครับไม่ถาวรนะสิบสี่วันนะครับเป็นลูกซองเช่าสิบสี่อุ้ยสิบสี่วันก็นานนะนะครับผมแล้วก็จะมีกอซ่านะครับกอซ่ากระบอกนี้สิบสี่วันนะครับทีนี้เล่นยังไงครับผมสำหรับลูกซองม่วงก็คือเล่นหกเกมนะครับในโหมด rank นะครับ สี่ วี สี่ นะครับผมนะ ซี เอส ตรงนี้นะถ้า ซี อาร์ ถ้าเป็น ซี อาร์ ก็จะเป็น rank ใหญ่แต่ ซี เอส เนี่ยก็คือเป็นโหมด rank สี่ วี สี่ ประมาณนั้น นะครับแล้วก็มีของรางวัลอื่นๆด้วยพวกโทเค็นนะครับเนี่ยโทเค็นพวกนี้สามารถเอามาแลกได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปก่อน ในส่วนช่องกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือรับชุดฟรีด้วยนี่ชุดนี้เห็นไหม login เข้ามา login สองวันสามวันสี่วันห้าวันรับครบเซตเลยนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็มีเหมือนกันนี่เห็นปะโอ้ยเล่นครบหนึ่งแมตช์เล่นกับเพื่อนครบหนึ่งแมตช์สามแมตช์ห้าแมตช์สิบแมตช์นะครับจะได้รับในส่วน อ่าเหรียญโกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมคูปอง Diamond Royale อีกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็จะมี skin ปืน นะครับ พี เก้าสิบ ป่ะ พี เก้าสิบ สิบสี่ วันนะครับแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ อีกสิบสี่วันโอ้ยของฟรีเต็มเลยอ่ะแล้วก็จะมีกิจกรรม login นะครับโอ้พี่บอกเลยหลายคนเล่นอยู่นะเซิร์ฟสิงคโปร์อ่ะนะครับที่แบบ ย้ายไปตามสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยนะครับนี่พี่แนะนำเลยรีบมากดรับเลยสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะครับที่รับของฟรีก็จะมีเสื้อมี skin ปืนนะครับมีเศษเผือกคิตตันมีท่าทางโอ้โหท่าทางวันไหนวะเนี่ยวันที่สิบเจ็ดปะนี่วันที่สิบเจ็ดนะ มีเศษเผือกคิตตันด้วยโอ้เดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีนึงละกันนะครับในส่วนนี้เนาะของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับหลายคนก็เล่นอยู่นะแต่ว่ายังไม่รู้นะครับพี่ก็เลยแบบอ่ะ มาสอนรับละกันส่วนโทเค็นที่ได้เมื่อกี้นะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นปะ สามารถแลกชุดฟรีได้เลยดูดิ โอ้ยของฟรีเยอะจัดขอแลกชุดเลยละกันนี่เรียบร้อยเปิดไปเลยรับชุดเรียบร้อยครับผมโอ้ยของฟรีเยอะจัดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกซองม่วงนะครับสามารถรับได้สิบสี่วันนะครับในส่วนเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองใครอยากได้ก็ตามมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกลับคำว่าสวัสดีครับ